Brand Loyalty ส่วนมากจะเป็นการคุยกับลูกค้าเก่า คือทำให้คนภักดีกับแบรนด์มันต้องคุยกับคนที่เคยซื้อของไปแล้วใช่ไหมทำจนเขารู้สึกว่าทำเป็นนิสัยทำจนเป็นตัวคุณทำจนรู้สึกเลยว่าคุณน่ะไม่ได้ fake เรื่องนี้ สม่ำเสมอก็สำคัญค่ะ แบรนด์ที่ดีต้องมีจุดยืนสำหรับตอนนี้นะคะ ว่าด้วยเรื่องของแบรนด์ Royalty เออ ยากไปอีก ศัพท์ยากไปอีกนะ ความจงรักภักดีต่อแบรนด์ยากกว่าเดิมอีก ภาษาไทยก็ยาก ภาษาอังกฤษก็ยากนะคะ เดี๋ยวมาว่าด้วยเรื่องของความจงรักภักดีต่อแบรนด์ หรือการทำยังไงทำยังไงให้คนอยู่กับแบรนด์คุณ รักคุณ ไม่ไปซื้อของคนอื่น คุณออกอะไรมาก็ซื้อ คุณขายอะไรก็จะ F คุณทำอะไรดีไม่ดีก็จะปกป้องคุณ สร้าง royalty ทำให้คนรักหลงไหลคลั่งไคล้ในแบรนด์คุณ คืออะไร ไปยังไงทำยังไง ฟังกันเลยค่ะ โอเค คุณนาคุยเรื่องแบรนด์ loyalty ก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันดียังไงนะฮะ คือความจงรักภักดีของแบรนด์ถ้าคุณทำให้คนภักดีกับแบรนด์คุณได้นะ เหมือนเหมือนแอมเนี่ยแอมทำแบรนด์การตลาดการเตลิดใช่ไหมถ้าคุณทำให้คนภักดีกับแบรนด์คุณได้ คุณเชื่อไหมแอมเคยมีเคสแบบมีคนมาคอมเมนต์ไม่ดีนะ เหมือนคอมเมนต์ด่าแอมเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าเป็น แอล จี ที วี แล้วมาพูดอย่างเงี้ยมันไม่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย มีเม้นต์นะเป็นด่าแทนฉันนะสิบเม้นต์ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย นั่นน่ะคือความ loyalty คุณเคยมีความรู้สึกไหมว่าเวลาคุณซื้อสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือคุณต้องซื้อยี่ห้อนี้เท่านั้นนะจะซื้อน้ำยาล้างจานต้องซันไลท์เท่านั้น ต้องแบรนด์นี้ต้องแบรนด์นี้เนี่ยคือแบรนด์ loyalty คือคุณภักดีจงรักภักดีต่อแบรนด์นั้น แล้วใครจะมาด่าซันไลท์ไม่ได้ฉันปกป้องใครจะมาว่าไม่ได้ฉันวีนกลับอย่างเงี้ยนั่นคือความจงรักภักดีต่อแบรนด์ข้อดีก็คือคุณประหยัดตังค์ประหยัดตังค์ในการทำการตลาด คุณไม่ต้องทำการตลาดมากมายก็ได้ เพราะว่าคนมันรักคุณ คนมันภักดีต่อคุณ แต่คุณไปทำเรื่องอื่นทำเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม ทำเรื่องของการทำเรื่องของความสัมพันธ์นะระหว่างคุณกับแบรนด์อย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้นอกจากคุณจะประหยัดตังค์การทำการตลาดแล้วมันยังช่วยทำให้คุณสานสัมพันธ์กับลูกค้าในระยะยาวได้ คุณจะรักกับลูกค้าไม่ใช่เพียงแค่อาทิตย์เดือน แต่มันจะเป็นปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี คือมันอยู่กันแบบยาวๆ แอมเนี่ยค่อนข้างโฟกัสเรื่องของแบรนด์ royalty มาก แบรนด์ royalty ส่วนมากจะเป็นการคุยกับลูกค้าเก่า คือทำให้คนภักดีกับแบรนด์มันต้องคุยกับคนที่เคยซื้อของไปแล้วใช่ไหมพอแอมทำแบรนด์ royalty ดีๆเนี่ยคุณรักแอมเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็จะรักแอมยาวไป ครั้งที่ สอง ก็รักแอมสามก็รักแอมสี่ก็รักแอมรักแล้วรักอีกรักแล้วรัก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 ยาวไปเรื่อยๆแอมออกคลาสใหม่มาขายได้แอมออกหนังสือใหม่มาขายได้เพราะความ royalty มันเกิดความภักดีระหว่างคุณกับแอมเนี่ยมีไปอยู่ด้วยกันได้ อันนี้คือเลิศมาก อย่างแอมเนี่ยแอมก็จะมีแบรนด์ royalty กับสินค้าบางอย่างยกตัวอย่างเช่นสินค้าใดก็ตามที่เป็นของ ดี เจ ไอ แอมชอบมาก อะไรก็ตามเป็น ดี เจ ไอ โหแอมจะ royalty มากว่าแบรนด์ ดี เจ ไอ ดี ใครมาบอกว่าไม่ ดี เจ ไอ ไม่ดีเนี่ยแอมเถียงเกือบตายไม่ได้ไม่ได้เนี่ยก็คือแบรนด์ royalty นะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้เปรียบเรื่องการแข่งขันทางธุรกิจ พอคุณจะต้องแข่งกับแบรนด์อื่นเนี่ยพอ royalty มันเกิดมาพอคุณภักดีมากๆคู่แข่งจะเข้ามาเหนื่อย คู่แข่งจะกระโดดเข้ามาโหสู้ไงอ่ะคนมันรักมากไปแล้วอะเอาง่ายๆเลยแบรนด์ royalty เคสที่มัน success มากๆคุณดูเคสของ Apple เทคโนโลยีหลายอย่างเนี่ยต้องยอมรับนะครับตามหลัง Samsung แอมคือแฟน Apple ไม่งั้นฉันไม่มี iPad iPhone มี Mac แต่ฉันน่ะคือแฟนคลับเดนตายของ Apple เวลามีคนมาวีนบอกว่าเนี่ยไอเนี้ย Android ทำได้ ห้า ปีแล้วนะ แฟนคลับ Apple รู้ยัง Apple เดือดเดือดไม่จริง มึงไอ้พวก Android ด่ากันช่ำเนี่ยคือมัน royalty มันรักคนนั้นมากๆ รักแล้วก็ลุ่มหลงในแบรนด์เหล่านั้นเนี่ยมากๆเลย นี่ก็จะเป็นข้อดีของเขา แล้วก็ทุกคนควรทำเรื่องของ Brand Royalty นะคะ อ้าว แล้วทำยังไงล่ะนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ อย่างแรกสำหรับแอมเนี่ยก็คือต้องให้ อี เอ็กซ์ พี ให้ experience ที่ดีเยี่ยมกับการซื้อหา ถ้าสมมติคุณทำ experience ได้ดี คนมีความประทับใจตั้งแต่ตอนซื้อนะ เขาจะรู้สึก loyalty ในแบรนด์คุณได้ไม่ยาก คุณดูเวลาที่คุณไปซื้อของในช็อปแบรนด์เนม วันนี้ถ้าคุณอยากเดินเข้าหลุยเข้า Dior เอาง่ายๆเลยแอมเพิ่งไป Dior มาเนี่ย เวลาคุณอยากจะเข้า Dior นะฮะ คุณจะเห็นว่าคุณต้องต่อคิวก่อนใช่ไหมฮะ เซลล์หนึ่งคน จะประจำกับหนึ่งกลุ่มเพื่อเดินเข้าไปในช็อป ช็อปแม่งโคตรใหญ่ คนอยู่ข้างในที่เดินซื้อของพร้อมกันอ่ะยี่สิบคนหนึ่ง มีความ Exclusive สุดๆ มีประสบการณ์ที่ดีสุดๆ เห็นไหมพอประสบการณ์คุณดีปุ๊บอู้ตายแล้วคุณก็เริ่ม loyalty คุณรู้สึกว่าคุณแบบได้รับประสบการณ์ที่มันดีมากกว่าที่คนอื่นจะให้ได้ คุณก็จะยอมต่อคิวยอมต่อคิวยอมต่อคิวแอมก็จะพยายามให้ประสบการณ์ที่ดีกับคนซื้อเหมือนกัน ถ้าคุณเคยซื้อคลาสเรียนออนไลน์แอมหรือว่าคุณเคยให้ขอคำปรึกษาแนะนำคุณไปลองดูเว็บไซต์ที่แอมให้แอดมินที่แอมตอบ การจัดส่งทุกอย่างคือแอมพยายามสร้างประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ที่แตกต่างมาพอประสบการณ์เราดีปุ๊บคนก็จะมีความเปิดใจ แล้วก็อยากจะรักกับเราเนี่ยยาวๆแอมยกตัวอย่างแบบนี้ คุณอาจจะเคยมองหาสินค้าที่ลักษณะคล้ายกันนะสมมุติว่าคุณเคยซื้อของกับเซลล์คนนี้นะคะแต่คุณอยากจะซื้อของที่แบรนด์เดียวกัน สมมุติคุณซื้อเอ่อชานมไข่มุกแล้วกันชานมไข่มุกคุณซื้อที่ชานมไข่มุกนี้มีสิบสาขา แต่สาขาที่ให้ประสบการณ์ดีที่สุดน่ะก็จะเป็นสาขาที่คุณรักแม้เป็นชานมไข่มุกเหมือนกันแต่ว่าคนนี้ให้ experience ดีกว่าให้ประสบการณ์ดีกว่าคุณก็จะรักคนนี้แล้วคุณก็จะ loyalty ว่าต้องซื้อกับคนนี้ต้องซื้อกับที่นี่ต้องซื้อกับแบรนด์นี้เนี่ยก็คือเรื่องของประสบการณ์ค่ะ ข้อต่อมานะฮะถ้าคุณอยากจะทำ loyalty ได้ดีต้องเข้าใจลูกค้า คุณต้องยืนในมุมของลูกค้าเป็นนั่งแบบว่าคุณเป็นลูกค้า เวลาแอมออกแบบเรื่องของเอ่อ loyalty นะฮะแอมก็จะเป็นนั่งในมุมลูกค้าว่าลูกค้าเขาอยากดูอะไร ลูกค้าเขาอยากเห็นอะไรฉันยกตัวอย่างเคสหรือเธอนึกภาพตามฉันนะเวลาเธออยากจะซื้อสมมติเธอสนใจคอนโดสักคอนโดหนึ่งเขายิง ad มาแล้วปึ้งอุ้ยคอนโดนี้น่าซื้อเธอเคยเป็นไหมเธออยากจะกดไปดูข้อมูลกดไปปุ๊บไม่มีข้อมูล ให้เธอกรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนติดต่อกลับเธอดูนี่ดิเขาเข้าใจลูกค้าไหมแต่เธอลองไปยืนในมุมว่าถ้าเธอเป็นคนที่สนใจคอนโดคอนโดหนึ่งเธออยากเห็นอะไรราคาถูกปะทำเลหน้าตาเธออยากเห็นเรื่องพวกนี้แต่กลายเป็นว่าพอกดไปปุ๊บไม่มีไม่มีก็เป็นไงไม่เข้าใจลูกค้าแค่นั้นเลยพอมันไม่เข้าใจลูกค้าปุ๊บตบอย่างแอมเนี่ยเวลาแอมเปิดสอนนะฮะใครเคยเรียนคลาสเรียนกับแอมเรียนสดอะไรเงี้ยคือแอมอะให้กินอะกิน unlimit มากๆคือแอมมีของว่างตั้งไว้เลยมีกินมีของว่างแล้วกินก็กินเยอะของว่างก็เยอะเรารู้ว่าเราเข้าใจลูกค้าว่าเวลามันนั่งเฉยๆเวลามันจะเรียนมันจะหลับแต่ถ้ามันจะไม่หลับก็ต้องหาอะไรเคี้ยวแอมก็มีของกินวางปึ๊บให้เขาได้กิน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 ไปเลยเนี่ยเราเรายืนในมุมลูกค้าเราเข้าใจลูกค้าพอเราเข้าใจลูกค้าอย่างดีงามเข้าใจลูกค้ามากกว่า loyalty ก็เกิดได้นะคะอันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะข้อต่อมาสำหรับแอมคือต้องให้ความพิเศษต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษการสร้างแบรนด์ loyalty ความภักดีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นได้จากการทำแค่ครั้งเดียวสองครั้งสามครั้งแต่มันอาจจะเกิดขึ้นจากการทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็พิเศษครั้งที่สามพิเศษสี่พิเศษแอมจะเล่าเรื่องแบรนด์ loyalty ที่แอมเกิดขึ้นกับคลินิกทำฟันนิดหนึ่งให้ฟังคลินิกทำฟันที่นี้นะคะเขาทำให้แอมรู้สึกพิเศษด้วยการที่เวลานัดกันเขาก็จะนัดละฮัลโหลคุณแอมสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้มาที่คลินิกทำฟันมาทำฟันวันนี้วันนี้ใช่ไหมแอมก็เอาโอเคไปละแอมเดินไปที่หน้าคลินิกปุ๊บเปิดประตูเข้าไปนะฮะสวัสดีค่ะคุณแอม แอมเคยไปครั้งแรกครั้งเดียวนะ แต่เขาเดินเข้าไปเขาจำได้เลยว่าอีเนี่ยชื่อคุณแอม มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ คุณอาจจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตาม แต่แอมในมุมคนทำแบรนด์ไม่เห็นเลยว่ามึงจำชื่อกูได้ไงว่ากูชื่อแอม แล้วเรียกชื่อกูถูกด้วยในขณะที่ชื่อกูก็ไม่ได้อ่านง่ายนะ บอกว่าคุณแอม คุณแอม คุณแอม คุณแอมสวัสดีค่ะ แอมก็อ๋อสวัสดีค่ะ ดอกแรกว่าไป ดอกที่สองไปนั่งรอนะครับ พอไปนั่งรอปุ๊บเธอเชื่อไหมเขามีจอทีวีอยู่ในคลินิกนะ แล้วในจอทีวีขึ้นว่า Welcome คุณแอม to คลินิกนี้ด้วยด้วยชื่อแบบสะกดถูกต้องทุกอย่างแล้วก็ขึ้นจอ แล้วก็มีชุดเซตที่เป็นชุดเซตแบบ Welcome set อะมาพร้อมกับยาสีฟันที่เป็นยาสีฟันของเขาเนาะแล้วก็แปรงสีฟันอะไรเล็กๆที่เป็นชุด travel set อะมาให้บอกคุณแอมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับการกลับมาที่คลินิกนี้นะคะ วางปึ้ง คุณนึกภาพตามนะว่าเขาลงทุนแค่ไหนหนึ่งเขาลงทุนบาทหนึ่งกับการที่เขาต้องให้พนักงานคนนั้นจำชื่อได้สองเขาลงทุนอีกสามสิบบาทกับการที่เขาลงทุนซื้อยาสีฟันซื้อแปรงสีฟันมาวางใช่ไหมคะสามเขาอาจจะลงทุนให้คนทำกราฟิกเนี่ยอีกสิบบาทเอาจอขึ้นเขาลงทุนทั้งหมดเนี่ยไม่ถึงร้อยแต่คุณนึกดูดิว่าแอมจะหนีไปคลินิกอื่นได้ยังไงอ่ะเนี่ยแหละ loyalty คือพิเศษกว่าโหกูพิเศษมากเลยมึงกูแค่มึงมาจะมาขูดหินปูนเนี่ยแล้วขูดหินปูนเนี่ยราคาเท่าที่อื่นแปดร้อยห้าสิบเท่ากัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากันราคาเท่ากันเดะแต่ฉันพิเศษกว่าพอฉันพิเศษกว่าปุ๊บฉันจำแล้วฉันหนีไปที่อื่นไม่ได้เลยจ้ะเนี่ยเธอดูความปังที่มันเกิดขึ้นนะคะข้อต่อมานะคือคุณต้องสานสัมพันธ์กับลูกค้าสานสัมพันธ์กับลูกค้าทีนี้เวลาจะสานสัมพันธ์กับลูกค้านะเคสคลินิกทำฟันที่นี่ก็เป็นที่ที่ทำได้ดีนะฮะคลินิกที่นี้ก็จะโทรหาเราทุกๆครั้งเมื่อครบกำหนดที่เราจะต้องมาขูดหินปูนฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณสลานคุณสลานคะครบกำหนดการขูดหินปูนแล้วนะคะรบกวนคุณสลานเนี่ยมาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะหรือจะทำนัดเนี่ยก็ได้นะคะและสิ่งที่แอมชอบมากๆในการสานสัมพันธ์นะปกติเขาจะบอกว่าสะดวกทำนัดเลยไหมคะสะดวกนัดเลยไหมคะคือ force เราเลยแต่เธอกูจะรู้ได้ไงมึงเพิ่งโทรมาเมื่อสิบนาทีที่แล้วเนี่ยกูยังไม่ได้ดูปฏิทินดูเลยว่ากูว่างไม่ว่างเขาโทรมาแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณสลานตอนนี้ครบหกเดือนแล้วนะคะที่คุณสลานอยากจะอยากจะแนะนำให้คุณสลานเข้ามาขูดหินปูนอีกครั้งนึงค่ะถ้าคุณสลานสะดวกตอนไหนเนี่ยสามารถโทรกลับเบอร์นี้ได้เลยหนึ่งหรือคุณสลานสามารถแจ้งนะคะที่ ไลน์ แอดของเราได้เลยสองหรือคุณสลานอยากจะให้เราติดต่อกลับอีกตอนไหนสามารถแจ้งเวลาตอนนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับอีกทีนึงโอ้โหมึงมีให้กูเลือกสาม option สามทิศทางสานสัมพันธ์ดีมากมีสัมพันธ์กับเรากับลูกค้าคือจึงคือสัมพันธ์มันมันมันแนบแน่นมันแนบแฟ้นเราก็จะอยากมาที่นี่อีกแอมก็จะมีการสานสัมพันธ์ไปกับลูกค้าเหมือนกันแอมก็จะมีการจัด reunion ลูกค้าเก่านักเรียนที่เคยเรียนมาแล้วมีคลาสฟรีมีคลาสราคาถูกมีลดราคาสำหรับคนที่เคยเรียนแล้วสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเก่าของเราอย่างเงี้ยการสานสัมพันธ์มักจะต้องเป็นการสานสัมพันธ์กับคนที่เคยเป็นลูกค้าแล้วเพราะเขาจะรู้สึกไงพิเศษมากกว่าคนอื่นแต่ถ้าคุณทำให้ทุกคนพิเศษเหมือนกันหมดไม่ได้มันต้องพิเศษแค่เฉพาะบางกลุ่มที่คุณรู้สึกว่าต้องให้เขาพิเศษจริงๆค่ะข้อต่อมาก็คือต้องสม่ำเสมอนะฮะการที่จะทำเรื่องของ brand loyalty เนี่ยมันทำครั้งเดียวไม่ได้คือมันต้องทำจนจำได้ว่าอีนี่โทรมาอีกแล้วโทรมาอีกแล้วอีกแล้วมาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเหรอต้องสม่ำเสมอแอมนี่เป็นการทำ brand loyalty อย่างหนึ่งคือแอมจะมีกลุ่มไลน์ซึ่งเป็นกลุ่มกลุ่มลับของคนที่ซื้อคลาสเรียนแอมนะคะในกลุ่มนี้ก็มีประมาณสักสองเกือบ สามพัน คนในกลุ่มนี้ก็จะคุยกันตลอดทั้งวันเลยโดยที่แอมเป็นคนตอบเองทุกคำถาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในกลุ่มเนี่ยแอมตอบคำถามเนี่ยแอมตอบอย่างสม่ำเสมอทุกวันแอมตอบทุกวันแอมตอบตอบจนคนในกลุ่มจำได้ว่าเดี๋ยวอีแอมมาตอบแน่นอนเธอใช่ไหมปกติเวลามีกลุ่มแบบนี้หลังบ้านมันจะดูได้นะครับว่ามีคนบล็อกกลุ่มหรือออกจากกลุ่มกี่คนจาก สามพัน คนมีคนบล็อกแล้วออกจากกลุ่มทั้งหมดสองคนเธอนึกดูดิ สามพัน คนมีแค่สองคนที่ออกจากกลุ่มแล้วก็บล็อกกลุ่มไปคือมันมันมันสม่ำเสมอมากจนเขารู้สึกว่าโหกูออกไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ที่นี่มันทำดีเกินมันทำถึงเกินมันพิเศษเกินคุณต้องให้ความสม่ำเสมอทำจนเขารู้สึกว่าทำเป็นนิสัยทำจนเป็นตัวคุณทำจนรู้สึกเลยว่าคุณน่ะไม่ได้เฟกเรื่องนี้สม่ำเสมอก็สำคัญค่ะข้อสุดท้ายนะคะสำหรับเรื่องของ Brand Royalty ก็คือคุณต้องมีจุดยืนในแบรนด์ของคุณจุดยืนของแบรนด์คุณคืออะไรถ้าคุณมีจุดยืนว่าจะทำแค่สิ่งนี้จะไม่ทำสิ่งนี้จะทำสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งนี้ต้องยืนเรื่องนั้นยกตัวอย่างเช่นจุดยืนของคุณคือคุณจะไม่ force ขายของใครจุดยืนของคุณคือคุณจะขายอย่างเดียวจุดยืนของคุณคือคุณจะทำแค่เรื่องนี้เท่านั้นคือแบรนด์ที่ดีต้องมีจุดยืนถ้าคุณไม่มีจุดยืนเนี่ยคนจะรู้สึกว่าเขาจะเขาจะเขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นเป็นแค่เป็นเป็นเหมือนกับเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปไม่มีจุดยืนแต่ถ้าคุณมีจุดยืนเลยว่าฉันเนี่ยจะไม่ขายของหมายถึงว่าฉันจะไม่ force ขายของฉันจะแนะนำว่าอะไรดีไม่ดีแต่ฉันจะไม่ขายแล้วเธอทำแบบนี้จนสม่ำเสมอคนก็จำได้ว่ามึงแบรนด์นี้เขาไม่ขายของมึงไปหาเขาเลยคลินิกเนี่ยไปหาเขาเลยอยากทำอะไรนะไปบอกเขาเลยให้เขาแนะนำเขาไม่ขายของมั่วซั่วเขาไม่เอาเงินเธอมั่วซั่วแบรนด์นี้มีจุดยืนจุดยืนเขาคือเขาด่าอย่างเดียวเหมือนแอมนะกระตากกระเติมเนี่ยคือเขาเน้นด่า ไปดูเขาเลย ถ้าเธออยากฟังอะไรที่มันเป็นความจริงใจนะฟังจากอีแอมเยี่ยมมันด่าเลย ได้ละต้องมีจุดยืนแบรนด์ที่ดีต้องมีจุดยืนถ้าไม่มีจุดยืนคุณจะเหมือนกับทุกคนในตลาดพอเหมือนกับทุกคนในตลาดบงเอาง่ายๆสมมติคุณเป็นเอ่อคาเฟ่จุดยืนของคุณคือไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้าในขณะที่คาเฟ่อื่นบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ต้องให้หมาเข้าได้ต้องเป็น pet friendly แต่จุดยืนของเราอ๋อไม่เราห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าเพราะว่าเรามองว่าสัตว์เลี้ยงมาปุ๊บเดี๋ยวขนจะลงอาหารเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็จะมีคนเป็นลูกค้าคุณคือคนที่ชอบเหมือนคุณ แต่คนอื่นที่ชอบน้องหมาน้องแมวเขาจะสาปร้านคุณเนี่ยนิสัยไม่ดีทำไมไม่ให้หมาเข้าแต่ไม่จุดยืนคุณชัดเจนมากเมื่อจุดยืนคุณชัดเจนคุณจะมีกลุ่มลูกค้าที่โคตรจะชัดเจนและกลุ่มลูกค้าของคุณก็จะโคตรรักคุณโคตรจะ loyalty ในตัวคุณเห็นไหม loyalty หรือความจงรักภักดีของแบรนด์เนี่ยไม่ยากแต่ไม่ง่ายเลยมันเป็นเรื่องของการทำงานกับลูกค้าเก่าเป็นเรื่องของการที่ต้องเข้าใจลูกค้าต้องไปนั่งในมุมของลูกค้าแล้วทำต่อเนื่องทำให้เขาดูพิเศษแบ่งแบ่งว่าใครจะพิเศษกี่เปอร์เซ็นต์พิเศษมากน้อยยังไงเราต้องทำแบบนี้ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกทำไปไม่มีไม่มีว่าแบบทำถึงจุดไหนทำแค่ไหนคือต้องทำเรื่อยๆย้ำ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 วนไปเนี่ยคุณก็สามารถสร้างให้คนจงรักภักดีกับคุณได้อ่านะคะฟังมาถึงจุดนี้อยากให้ทุกคนลองคอมเมนต์หน่อยว่าธุรกิจของคุณเนี่ยใช้วิธีการไหนในการทำให้คนรักและภักดีในแบรนด์ของคุณทำยังไงให้คนรักแล้วอยากจะอยู่กับแบรนด์คุณหลงไหลลุ่มหลงในแบรนด์คุณคอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวแอมจะลองไปอ่านดูแล้วใครคิดว่าชอบข้อไหนแล้วจะเอาไปประยุกต์ใช้กับแบรนด์ของคุณยังไงลองคอมเมนต์บอกแอมหน่อยนะคะแอมจะได้ลองไปดูซิว่าเฮ้ยวิธีการของคุณก็เจ๋งเหมือนกันเก๋เหมือนกันเผื่อจะลองมาทำคลิปอื่นๆนะคะและใครก็ตามที่สนใจเรื่อง branding เรื่อง marketing การสร้างตัวตน เรื่องอะไรก็ได้แหละตามแต่แล้วอยากให้แอ๊มมาคุยเรื่องพวกนี้ให้ฟังนะคะคอมเมนต์บอกไว้ได้เดี๋ยวเราจะลองคัดเลือกคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาทำเป็นคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนดูนะคะใครชอบคลิปแนวนี้แนวการตลาดแนวคุยไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะก็ฝาก subscribe ไว้ด้วยกดหัวใจไลค์แชร์คอมเมนต์จะทำอะไรก็ทำไปกดแล้วก็กดไปเถอะนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอคลิปดีๆแบบนี้กันอีกในรอบหน้าค่ะในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูกันมาจนจบเลิศมากๆเลยค่ะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ